ฉันมีอำนาจหนึ่งเดียวในโลกของตัวเอง ฉันทรงพลังในทุกการคิดและทุกการลงมือทำ ฉันรับผิดชอบในชีวิตของตัวเองเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ ความมั่นคงทางการเงินทำให้ฉันสบายใจ ความมั่นคงทางเวลาทำให้ฉันสบายใจ ความมั่นคงของชีวิตทำให้ฉันสบายใจ ฉันขอบคุณทุกอย่างที่ฉันมีในตอนนี้ ฉันขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่สนับสนุนฉัน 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 ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ